ครับ สวัสดีครับ ในนามของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ผมโสภณ ทองดี อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ขอนำความปรารถนาดีและส่งความสุข มายังพี่น้องประชาชน ทั่วประเทศ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พี่น้องเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทะเล พี่น้องเครือข่ายชุมชนชายฝั่ง และที่สำคัญเพื่อนข้าราชการ ผู้บริหารพนักงานเจ้าหน้าที่ ในสังกัดกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก ที่ทุกท่านเคารพนับถือ ขอได้โปรด ดลบันดาลประทานพร ให้ทุกท่านประสบความสุขความเจริญตลอดปี 2565 ที่จะถึงนี้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ได้นำนโยบายของรัฐบาล และนโยบายของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มอบของขวัญปีใหม่ดีๆให้กับพี่น้องประชาชนในปี 2565 ที่จะถึงนี้เช่นกัน ในหลายๆพื้นที่ เราได้จัดพันธุ์กล้าไม้ป่าชายเลน ที่สามารถนำไปปลูกได้ในพื้นที่ป่าชายเลนในพื้นที่ของท่าน หรือจะเอาไปทำ CSR ก็ตามแต่ ท่านสามารถเข้าไปขอรับพันไม้นั้นได้ ตลอดจนเรายังได้จัดป่าชายเลนซึ่งอยู่กลางเมืองในหลายๆพื้นที่ ที่เราจัดเตรียมไว้เป็นอย่างดี มีสิ่งอำนวยความสะดวก มีความร่มรื่นสวยงาม น่าเข้าไปท่องเที่ยวเป็นอย่างยิ่ง ของขวัญที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งก็คือ อันนี้เป็นนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเลย นั่นก็คือการจัดที่ดินทำกินให้แก่พี่น้องประชาชน ในส่วนของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเนี่ยก็เป็นในลักษณะของการจัดที่อยู่อาศัย ซึ่งปีนี้ประสบความสำเร็จสามารถจัด ที่อยู่อาศัยให้กับพี่น้องประชาชนได้เป็นจำนวนมากตามกฎระเบียบที่เกี่ยวข้อง ของขวัญล้ำค่าอีกประเด็นหนึ่งที่กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง จะนำมาสู่พี่น้องประชาชนนั่นก็คือการจัดที่ดิน เพื่อปลูกป่าชายเลนสำหรับ ลดคาร์บอนเครดิตซึ่งเป็นปัญหาโลกร้อนในปัจจุบัน ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยมีป่าที่สมบูรณ์ขึ้นในทันทีภายใน1ปี โดยพี่น้องประชาชนหรือ ธุรกิจต่างๆสามารถที่จะติดต่อสอบถามเพื่อขอรับการจัดสรรที่ดินไปปลูกป่า เพื่อลดคาร์บอนเครดิตอันนี้ก็ถือว่าเป็นของขวัญที่ล้ำค่าเป็นอย่างยิ่ง ในส่วนของการท่องเที่ยวทางทะเล กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง โดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ให้นโยบายเป็นอย่างยิ่งคือ การจัดสถานที่ศูนย์อำนวยความปลอดภัยให้แก่การท่องเที่ยวทางทะเล ปีนี้เราจัดไว้ทั้งสิ้นหลายสิบจุด ใน 24 จังหวัดชายทะเลบริเวณท่าเทียบเรือต่างๆ จะมีเจ้าหน้าที่ของกรมไปอำนวยความสะดวกในการขึ้นลงเรือตลอดจนท่องเที่ยวทางทะเลทั้งหลาย สุดท้ายครับ ในช่วงฤดูกาลการท่องเที่ยว ที่จะถึงไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อนข้างหน้า หรือการท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่ สิ่งที่กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง อยากจะฝากและกราบเรียนกับพี่น้องประชาชน นักท่องเที่ยวที่ไปท่องเที่ยวทางทะเลก็คือ โปรดช่วยกันรักษาความสะอาด ด้วยการไม่ทิ้งขยะมูลฝอยให้เป็นขยะบก แล้วตกลงไปเป็นขยะทะเล ซึ่งจะเกิดพิษภัยต่อสัตว์ทะเลหายาก สัตว์ทะเลต่างๆ ซึ่งท้ายที่สุดแล้ว มันจะแตกตัวเป็นอนุพันธ์ เป็น ไมโครพลาสติก สัตว์ตัวเล็กตัวน้อยกินเข้าไป สัตว์ตัวใหญ่มากินสัตว์ตัวเล็กตัวน้อย ท้ายที่สุดมนุษย์ก็จะมากิน อาหารทะเลสัตว์ทะเลเหล่านี้ ผลร้ายก็จะตกแก่พี่น้องประชาชนคือตัวตนของเรา จึงขอความร่วมมือเป็นอย่างยิ่งว่า ครั้งใดที่ท่านไปเที่ยวทะเล ขอให้เก็บแต่ความรู้สึกดีๆ กลับมา อย่าทิ้งขยะมูลฝอยไว้เป็นที่ระลึก แทนตัวท่าน ขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีปีใหม่ครับ
ครับสวัสดีครับ ตลอดห้วงปี 2564 ที่ผ่านมา กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ในฐานะที่รับภารกิจความรับผิดชอบที่สำคัญ ด้านการอนุรักษ์ ด้านการฟื้นฟู ด้านการส่งเสริมและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง โดยให้พี่น้องประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแล สิ่งที่ผ่านมาได้ประจักษ์แล้วว่ากรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่ง จากพี่น้องประชาชน อาสาสมัครพิทักษ์ทะเลและชายฝั่ง พี่น้องชุมชนชายฝั่ง เครือข่ายอนุรักษ์ ในตลอดพื้นที่ทั้ง 23 จังหวัด รวมทั้งเจ้าหน้าที่ของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ได้ทุ่มเท ได้ส่งพลังทั้งแรงกายแรงใจ ในการร่วมกันพิทักษ์รักษาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งร่วมกัน จนทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งได้กลับฟื้นคืนสู่ความสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นป่าชายเลน ไม่ว่าจะเป็น สัตว์ทะเลหายาก ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรทางทะเลปะการังและหญ้าทะเล ส่งผลให้คืนสู่ความสมบูรณ์เป็นที่น่าพอใจ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาได้ ก็ด้วยความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่เป็นฟันเฟืองที่สำคัญช่วยเหลือขับเคลื่อนแผนงานของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ในนามของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งต้องขอขอบคุณ พี่น้องประชาชน อาสาสมัครพิทักษ์ทะเล เครือข่ายอนุรักษ์ ทุกๆเครือข่ายในพื้นที่ชายฝั่งทั้ง 23 จังหวัด ขอบคุณเจ้าหน้าที่ข้าราชการพนักงานทุกคนในสังกัดกรมทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งที่ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการขับเคลื่อนปฏิบัติแผนงานในการอนุรักษ์ในการฟื้นฟูในการส่งเสริมและพัฒนาพิทักษ์รักษาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งให้คืนสู่ความสมบูรณ์โดยเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนในระดับพื้นที่เข้ามามีส่วนร่วมเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนในระดับพื้นที่ให้เกิดประโยชน์อย่างยั่งยืนตลอดไป
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันได้มีโอกาสได้มาพูดคุยกับพี่น้องที่รักทะเลทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหน่วยงานต่างๆที่อยู่ในสังกัดกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะคะ อาสาสมัครพิทักษ์ทะเล แล้วก็เครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทะเลทุกท่านนะคะ ประชาชนที่มีความรักในทะเล แล้วก็ หวงแหนแล้วก็รักษาทรัพยากรทางทะเลทุกท่านนะคะ ดิฉันในนามของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ซึ่งก็มีหน้าที่ในการสงวนอนุรักษ์รักษา แล้วก็ดูแลทรัพยากรทางทะเลดิฉันต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการ เจ้าหน้าที่ของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเครือข่ายทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งทุกท่านนะคะประชาชนที่มีจิตในการรักอนุรักษ์ ดูแลรักษาทะเลทุกท่านนะคะ ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะที่ได้มีโอกาสได้มาทำงานร่วมกันกับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง หน้าที่ของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งก็คือเรื่องของการอนุรักษ์นะคะ ดูแลรักษาแล้วก็ใช้ประโยชน์ทรัพยากรทางทะเลของเราให้มีความยั่งยืนนะคะ ในการที่เราจะดูแลทรัพยากรให้ยั่งยืนนี้นะคะ เราก็จำเป็นที่จะต้องใช้ประโยชน์มันอย่างถูกต้องถูกหลัก แล้วก็ใช้ประโยชน์ให้ประสานทุกๆฝ่ายนะคะ ให้มีการใช้ประโยชน์ได้ร่วมกัน แล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ ประโยชน์ของทางทะเลเนี่ยมีมากมายนะคะ ซึ่งดิฉันก็คิดว่าทุกท่านเนี่ยได้รับรู้รับทราบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในขณะนี้ก็คือ เรื่องของการท่องเที่ยว สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็คือสิ่งที่ทำให้ กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งตระหนักอย่างยิ่งนะคะ ในการที่จะดูแลทรัพยากรในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้นะคะ ดิฉันก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ทุกท่านมีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญนะคะ ใครที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดท่องเที่ยวเนี่ยนะคะ ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมนะคะ การทิ้งขยะอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะก็ให้ช่วยกันเก็บนะคะ อย่าทิ้ง แล้วก็ในเรื่องของการดูแลทรัพยากรด้วยนะคะ เราจะไปท่องเที่ยวที่ไหนนะคะ เราก็อยากที่จะให้เที่ยวอย่าง มีสติเที่ยวอย่างมีความสุข แล้วก็เที่ยวอย่าง ดูแล สิ่งแวดล้อมของเราของประเทศไทยให้ มีความเรียบร้อยสวยงามตลอดไปด้วยนะคะแล้วก็เดินทางโดยปราศจากโควิดนะคะใช้มาตรการในการป้องกันตัวเองให้ดีนะคะเพื่อที่เราจะได้มีความปลอดภัยนะคะแล้วก็กลับมาทำงานในหลังปีใหม่ได้อย่างมีความสุขค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ Happy New Year นะคะ